อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ อันนี้มี2ชิ้นเนาะ แกะอันนี้ก่อน ก็คือดูจากรูปร่างแล้วแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ F มาตั้งนานนะคะ นั่นก็คือการ์ดนั่นเอง และการ์ดนั้น น่ารัก คือว่า ในขณะที่ทุกคนนะคะ move on ไปใบอื่นกันหมดแล้วนั้นนะ ส่วนตัวเราก็ยังคงวังวนอยู่กับสิ่งนี้ ก็คือน้องหูแดงนั่นเอง จะบอกว่าเราแบบชอบใบนี้มากเลยอะทุกคน ชอบใบนี้ที่สุดในบรรดา3ใบของ Big Fan นะ ชอบใบนี้มากแบบ เห็นแล้วก็แบบโอ้ยชอบอยากได้ คือเราอะยอมสั่งบั้ม Big Fan ของฮอตซอสก่อนหน้าเพราะว่าอยากได้น้องคนเนี้ย แต่ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าไม่ได้ไง สุดท้ายก็ต้องไป F มาอยู่ดีนะคะ ดูดิ คือแบบน่ารักอะแบบน่ารักมากๆอะ แล้วคือตอนที่แบบได้น้องกันใหม่ๆไปเนี่ย ราคาแบบ ตอนที่ได้น้องใหม่ๆราคาแบบรุนแรงมาก คือ ราคาแรงแบบสู้ไม่ไหวนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ F ตอนที่แบบน้องเข้ามาใหม่ๆนะเนี่ยเพิ่งมา F ได้ช่วงนี้ ขอบคุณตัวเองมากที่รอได้เนาะ <laughs> ไม่งั้นราคาน้องก็คือแบบโอ้รุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนใบนี้ก็ได้มันในราคาที่แบบโอเคระดับนึงแหละ นี่ก็ได้มาแล้วเย้โอเควางไว้ต่อไป เป็นสิ่งนี้โอ้ยน้องหูแดงเหี่ยวแม่หน่อยลูก สิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้จะเป็นอะไร เฉลยเลยนะ เป็นอัลบั้มนะคะ เป็น อัลบั้มคิดเวอร์นะ เอ้ากี่ไม่ตรง ทุกคน อันนี้เป็นของแถมนะคะเป็นของแถมจากทางร้านให้มา เอาตัวน้องออกมาก่อน เป็นคิโนของ Hello Future นั่นเองทุกคน จะบอกว่าปกติอะเราแบบ ไม่ซื้อคิโนะนะ เพราะว่าแบบชอบตัว photobook มากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ก็เลยอยากจะซื้อที่เป็น photobook นะ ไม่ค่อย ซื้อที่เป็นคิโนะเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นแบบคิโนะแรกเลยมั้ง ใช่แหละนะ เป็นคิโนะแรกที่ตัดสินใจซื้อนะคะ แบบ อ่ะออกมาก่อน ทุกคนจะบอกว่าเป็นคิโนะแรกที่ตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราชอบตัวคิดด้านในของเขาอะตัวเขาเรียกอะไร อัลบั้มใช่ไหมเป็นอัลบั้มคิโนะอะตัวคิโนะด้านในของมันอะชอบมากคือสีแบบมันน่ารักอะแล้วตอนแรกก็ลังเลว่าจะซื้อแค่เวอร์เดียวนะคะ ตอนแรกซื้อแค่เวอร์เดียวว่าเวอร์เดียวก็พออะไรเงี้ย ปรากฏว่าตัวเราอะชอบตัวคิโนะด้านในของเวอร์ Future แต่ทำไม แต่ชอบตัวกล่องของ Hello สรุปแล้วเป็นไงคะ นี่ไง ก็จัดทั้งคู่ไปเลยสิ <laughs> ก็จัดทั้งคู่ไปเลยสิคะอ่ะสุดท้ายก็ได้มาเนาะ มาแกะมาลุ้นกันดีกว่า แล้วก็คือแกะอะไรไม่ค่อยถูกกับเขาด้วย เอาเวอร์ไหนก่อน เอา Hello ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วเขากรีดกันยังไงทุกคน แล้วคัตเตอร์คือ เอออะ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยแกะด้วย แล้วปกติการ์ดมันจะหันหน้าใช่ไหม ถามใคร ชุบ นี่ดูโอ้โหเนี่ยเราชอบตัวของฟิวเจอร์เนาะมันสีมันสวยดี เฮ้ยทุกคนเอาล่ะ มาลุ้นกันนะคะ เฮ้ยเราตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะ Oh my god ให้ฉันรักมากให้ฉันมาหาตลอดเลย แสงไฟเข้าเนาะให้ฉันนะคะ แล้วเราคือถ้าปกติเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าแบบเวลาแกะอะไรก็คือไม่เคยเคาะเลยไม่เคยเคาะกึกกึกว่าใครมาเลยเนาะก็นั่นแหละค่ะไม่เคยเคาะเลยรอบนี้ก็ขอให้เป็นตามคอนเซ็ปต์ก็ไม่เคาะเหมือนกันใครมาก็มานะใครรักกันก็มานะโอเคไหม ใครรักกันก็มา ทุกคน มันแน่นมาก กลัวแบบ แกะแล้วเขาจะพรึชออกมา เอาแกะไม่ออก แกะไม่ออก โอเคมาก็คือ แน่นมากแน่นมาก ไม่อยากออกมาหากันหรือ นี่ทุกคนเห็นไหมชอบตัวเนี้ยชอบสีนี้แบบมันสวยมากเลยอะดูดิสีมันตัดกันดีมากค่ะก็เลยชอบสีนี้ก็ซื้อมาเนาะ ให้ฉันรักกันอีกหรือเปล่าหรือใครจะมา เอาเลยนะทุกคนเอาเลยนะ Oh my god Oh my god เจโน่ เจโน่โอ้โหเนี่ยอย่างงี้สิใช่ไหมรักมาหมี่แหละดูออก จริงๆอยากได้เบเล่นะเนี่ยเจโน่ต้องซื้ออีกไหม ต้องซื้ออีกใช่ไหม ทุกคน ทุกคนอะเดี๋ยวจัดเรียงให้สวยงามก่อน นี่นะคะเป็นผลประกอบการ ของสีนี้ของวันนี้นะ เอาล่ะทุกคนก็คือ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูว่าจะมีอะไรมา unbox อีกไหม อันยอง